พี่มาพี่มา
รู้แล้วไม่อยู่แล้ว
เอาเราก็เล่นสิ
I'm back
เล่นแล้วเล่นมาแล้วเนี่ย
bro back
ตุ๊บปุ๊บกูโดนมันยิงเวฟฟ้ากูตุ๊บ
ไหน
บอกเขาดิกูมีประกันนะมึง
กันพ่อไปเหี้ยเอ้ย เอายาโอ
กูมีประกันนะมึง มึงจะมายิงกูแบบนี้ไม่ได้ มึงก็มึงจ่ายให้กูหรือเปล่าค่าประกันน่ะ
ไหนวะ
ไอ้โดมิโง
เลิกประกันก่อน
มึงรีบกลับมาก่อนไอ้เหี้ยแบทแมนไอ้สัส
หาหาคนทำก่อน
ได้
ไปเข้ามาก็ได้ปะ
เฮ้ยอยู่นี่นี่
ไปไปเลยไหม
เฮ้ยชิ
นี่นี่
ไปเลยไหม
ละชิละชิละ
ไปซ้ายมีขวามาสวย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 
บ้าจริงผู้นายนะต้องการ
ซ้ำซ้ำ
ไอตัวขนมปัง
ความช่วยเหลือฉัน
ซ้ำซ้ำเร็วซ้ำเร็ว
ซ้ายนะเฮ้ยเห็นละเห็นเห็นซ้ายแล้วเห็นซ้ายแล้วเห็นซ้ายแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว เห็นเห็นตรงนี้ตัวเดียวนะ
ปิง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  เข้าหัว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 นัดหนึ่ง ปิงปิงฟ้าหินนะอุ้ยเฮียแม่งยิงใต้บ้านอยู่ในบ้านฝั่งหน้านะ ชุบไม่ได้บ้านมีรู สวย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 ในบ้านตายปะ แล้วก็ปิงฟ้าตัวสุดท้าย
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นอุ้ย
เน็ตแม่นจังอะ
โอ้เฮีย
ผมลงมารู้อะดิโทษทีพี่บ่าวหนุ่มๆสุดหล่อทุกคน
ลองมาเน็ตมาปุ๊บปุ๊บเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเล่นก่อน
อุ้ย
เออ
เขาใจนิ่งอะเนี่ยเขาโดนยิงเขาไม่ขยับเลย
เพิ่งรู้ได้ดิผมบ่าวหนุ่ม
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ลบ
ความหวังหมู่บ้าน
เนี่ยหลังหินเลย
ซ้ายมึงอะซ้ายมึงอะตุ๊บซ้ายมึงอะซ้ายใกล้อะ
หลังหินหลังหินหลังหินเลยตุ๊บหลังหินเลย
โอ้โห
ๆโอ้เฮียไม่มีหมวกด้วย
แต่
ตุ๊
มันไม่มีหมวกด้วย
บ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่มีหมวก
โอ้โห